F น้อยยิ่งสว่าง แต่ F เยอะ
สวัสดีค่ะลูกเพจเดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงนิดนึงนะคะ
เบอร์มันอยู่ที่ช่อง สิบ ร้อยยี่สิบห้าถ้ากลางแดดนะ ก็ก็จะแดด
สวัสดีค่ะลูกเพจ อ่าตอน เฮ้ย เสียง สวัสดีค่ะตอนนี้ได้ยินเสียงชัดไหมคะ
เราก็ไปจับคนเขาเที่ยว
โอเค
ไหนบอกเหงาเพื่อนเยอะแยะเลย
เฮ้ยสวัสดีค่ะ
เราไม่เราเก็บหรอ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะอ่าเราอยู่ที่ สอทนะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะก็เดี๋ยวดิวอริสรานะคะจะเดินทางมาพบกับ เจ้าหน้าที่นะคะเพื่อที่จะ มาเซ็นนะคะรับเป็นพยานในคดีมาเก๊าแปดแปดแปดนะคะ เดินทางมาพบกับ ภาพเสียงชัดโอเคขอบคุณค่ะ
ไปรอทางนู้นเดี๋ยวเขาต้องเดินขึ้น
เมื่อกี้นะคะพี่เขามาบอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูถ้าดิวมาแล้วเขาอาจจะให้สัมเลยแต่ถ้าไม่ให้สัมเขาก็จะขึ้นไปแล้วก็
ก็ไม่ได้ก็ต้องเดินทางนี้หนูก็ถ่ายได้แต่ข้างหลัง
แล้วก็เดี๋ยวน่าจะลงมา
เออถึงบอกให้ไปรอเขาจะถ่ายไปรอ
เดี๋ยวหนูไปขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะก็รอดิวอริสรานะคะเดินทางมาที่นี่นะคะ โดยวันนี้นะคะเดี๋ยวดิวนะคะก็คือจะเดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติมในคดีมาเก๊าแปดแปดแปดนะคะหลังที่เธอเนี่ยออกมาแฉเว็บพนันออนไลน์ เมื่อเดือนมกราคมนะคะ กระทั่งเจ้าหน้าที่นะคะได้ นำกำลังบุกทลายเว็บพนันได้ในที่สุดเนาะแล้วก็มีการจับกุมผู้ต้องหาเบื้องต้นได้ทั้งหมด สี่สิบหก รายก่อนขยายผลพบหลายคนที่เกี่ยวพันนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเบนเดมอนนะคะซึ่งเป็นอดีตคนรักของดิวนะคะโดยขณะนี้เนี่ยเบนเดมอนถูกฝากขังเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะแล้วก็มีการออกหมายจับนะคะนายกิติพงศ์หรือว่าบิ๊กซึ่งเป็นน้องชายคนที่สามในพี่น้องตระกูลสีบอด้วยนะคะพร้อมพวกอีกหกคนเดี๋ยววันนี้นะคะดิวจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าอย่างไรนะคะแล้วก็ตำรวจจะมีการออกหมายจับใครเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเรามารอติดตามไปพร้อมกันค่ะ แล้วก็มีพี่ๆนะคะมา ปักหลักรอดิวนะคะ สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีจ้ะ
ก็เมื่อสักครู่นะคะมีเจ้าหน้าที่นะคะมาแจ้งกับทีมสื่อนะคะว่าเดี๋ยวดิวนะคะจะเดินทางมาถึงที่นี่นะคะไม่เกินเที่ยงครึ่งนะคะแล้วก็ อาจจะให้สัมภาษณ์เลยนะคะหรือว่าอาจจะขึ้นไป คุยกับเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยลงมาให้สัมภาษณ์ทีหลังนะคะเดี๋ยวก็มารอดูนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะหน้าสอทตอนนี้นะคะ
พี่ไปถ่ายคนเดียวเหรอ อ๋อให้สื่อเขาถ่าย
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเล่านะคะ เรื่องราวที่ ตั้งแต่มีการออกมาแฉนะคะเว็บพนันออนไลน์จนกระทั่งถึงจับกลุ่มเบนเดมอนนะคะแล้วก็มีการออกหมายจับบิ๊กนะคะ เมื่อเดือนมกราคมนะคะก็คือนักแสดงสาวดิวอริสรานะได้ออกมาแฉพี่น้องสี่ตระกูลบอเนาะโดยอ้างว่าครอบครัวดังกล่าวเนี่ยค่ะมีความเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์อย่างเว็บมาเก๊าแปดแปดแปดนะคะต่อมาเนี่ยดิวก็ได้ออกมาเผยสาเหตุที่เธอได้ออกมาแฉเรื่องราวดังกล่าวว่า อ้างนะคะว่าเกิดจากบาดแผลทางจิตใจนะคะแล้วก็ความคับแค้นจากการที่โดนเบนเดมอนนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในพี่น้องตระกูลซีบอเนี่ยทำร้ายร่างกายเธอนะคะในตอนที่ยังคบหากันพร้อมโชว์หลักฐานแล้วก็ร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายค่ะ หลังจากที่ดิวเนี่ยได้ออกมาแฉนะคะเจ้าหน้าที่ก็นำกำลังบุกทลายเว็บพนันมาเก๊าแปดแปดแปดเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะโดยได้มีการออกหมายจับแล้วก็สามารถที่จะจับกุมผู้ต้องหาในคดีได้ทั้งหมดสี่สิบหกรายนะคะก่อนจะมีการขยายผลพบผู้เกี่ยวข้องอีกเป็นจำนวนมากซึ่งเบนเดมอนนะคะก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาค่ะ โดยเบนเดมอนเองนะคะก็ได้มีการประสานนะคะ กับสอทนะเพื่อที่จะขอมอบตัวนะซึ่งเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะเบนเนี่ยก็ได้บินจากฮ่องกงนะคะเพื่อที่จะ ขอมอบตัวนะมาสู้คดีนะเพื่อที่จะยืนยันความบริสุทธิ์นะคะโดยเบนเดมอนเนี่ยคงยังยืนยันหนักแน่นนะคะว่าตนเนี่ยบริสุทธิ์ไม่ได้มีส่วนพัวพันนะคะกับเว็บพนันดังกล่าว แล้วก็ยังขอปฏิเสธในทุกข้อกล่าวหาในคดีอีกด้วยนะคะ โดยในคืนวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ยค่ะตำรวจก็ได้ไปรอคุมตัวเบนซ์เดมอนที่สนามบินนะคะโดยแจ้งสองข้อกล่าวหาด้วยกันนะคะคือร่วมกันจัดให้เล่นพนันออนไลน์แล้วก็ร่วมกันฟอกเงินก่อนที่จะถูกคุมตัวไปฝากขังเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยศาลได้ค้านการประกันตัวค่ะ ซึ่งในวันเดียวกันนะคะคือวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ยค่ะ ทาง ตำรวจนะคะเขาก็ได้เดินทางไปสอบปากคำดิวอริสรานะคะ ที่ประเทศไต้หวันนะโดย ทางพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญเนี่ยค่ะก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าการให้ปากคำของดิวเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีค่ะ แล้วก็สอดคล้องกับแนวทางการสืบสวนที่ตำรวจมีอยู่แล้วบางส่วนโดยดิวบอกว่ารู้ถึงการทำเว็บพนันออนไลน์ของนายชัยวัฒน์หรือเบนซ์เดมอนนะคะในช่วงที่คบหากันซึ่งดิวบอกว่าเบนซ์เนี่ยทำธุรกิจมานานกว่าสิบปีโดยเริ่มจากธุรกิจเล็กๆแล้วก็ขยายตัวออกไปเป็นธุรกิจในครอบครัวนะคะจากนั้นเนี่ยเมื่อมีรายได้มากขึ้นก็ได้ขยายเปิดบริษัทแล้วก็สถานบันเทิงเพิ่มเติมค่ะ ทั้งนี้นะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เนี่ยค่ะทางเจ้าหน้าที่สอทเนี่ยก็ได้นำหลักฐานเพื่อขออำนาจศาลออกหมายจับนายกิติพงศ์หรือว่าบิ๊กนะคะซึ่งเป็นน้องชายคนที่สามในพี่น้องตระกูลสี่บอนะคะแล้วก็พวกอีกหกคน หลังจากพบว่ามีส่วนเอี่ยวกับเว็บพนันดังกล่าวซึ่งบิ๊กเนี่ยก็ได้พยายามติดต่อเข้ามอบตัวนะคะโดยมีการยื่นเงื่อนไขนะคะว่าหากว่าตนเนี่ยเข้ามอบตัวแล้วจะต้องได้รับการประกันตัวค่ะ ซึ่งตำรวจนะคะก็ไม่สามารถรับเงื่อนไขนี้ได้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มารอดูกันนะคะว่าทางดิวนะคะจะ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าอย่างไรบ้างนะคะจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีอย่างไรนะคะแล้วก็ตำรวจจะมีการออกหมายจับใครเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะพี่อธิอภิรักษ์ นะคะนี่ก็คือพี่ๆสื่อนะคะที่มาดักรอนะคะแล้วก็มีพี่ๆสื่อเนี่ยอยู่ด้านในนะคะอีกเยอะมากเลยนะคะ ติดอะไรอ่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะทางดิวนะคะก็จะเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะพร้อมกับเซ็นรับเป็นพยานนะคะในคดีมาเก๊าแปดแปดแปดนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใครทราบนะคะว่าเอ่อเรื่องที่ดิวจะเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมเนี่ยเป็นเรื่องอะไรทราบเพียงแต่ว่าเกี่ยวข้องกับคดีมาเก๊าแปดแปดแปดค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้ดิวกำลังเดินทางมาค่ะ
จบแล้วมันจะจบแล้วพี่นนท์รีบลงเลย
พี่ออยเลิกถามยัง
เมื่อสักครู่นะคะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้มาแจ้งทีมสื่อนะคะว่าเดี๋ยวดิวจะเดินทางเข้ามาที่นี่นะคะประมาณเที่ยงสิบห้านาทีนะแต่ว่าถ้าเลทเนี่ยก็จะเลทมาประมาณไม่เกินเที่ยงสามสิบนาทีค่ะ พี่เจ้าหน้าที่นะคะก็แจ้ง ใหม่นะคะว่าเดี๋ยวอีกประมาณสิบนาทีดิวจะเดินทางเข้ามานะคะ
จากไต้หวันกรุงเทพอะไรเงี้ยเออมันต้องมีแบบ story แบบกรุงเทพอะไรเงี้ย
ไม่รู้ว่ามันจะ ก็ก่อน
รับเวลาสิบนาทีจากไต้หวันถึงกรุงเทพ วินาทีนี้จะมาถึงไทยก็จะทำอะไรทำอะไรเงี้ย เล่าไปเรื่อยๆแล้วกันที่ประมาณเนี้ย คือมันมี story อ่ะน่าน่าเขียนข่าวมาก
นะคะก็คือมีพี่ๆสื่อนะคะมารออยู่เยอะมากๆเลยนะคะ
เมื่อวานได้เมื่อวานได้ได้สามปั๊บเป้า เมื่อวานได้ช่องสามทันใช่ไหม
เดี๋ยวเรามานับถอยหลังกันนะครับสิบนาทีที่เจ้าหน้าที่แจ้งว่าเดี๋ยวดิวอริสราเนี่ยก็จะมาถึงที่สถานีแห่งนี้นะครับแล้วก็ เข้าไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับระหว่างนี้เจ้าหน้าที่ก็เฝ้ารอที่จะสอบปากคำอยู่นะครับ
แย่ออยเอาอีกแล้วจนทนายตั้มนั่งลงอีก เอารูปไปจะไป
ขณะนี้นะครับแฟนๆบันเทิงเวิร์คพอยท์สามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ
ก็ เรื่องของเว็บพนันเนี่ยค่ะหลังจากที่โดนทลายแล้วก็มีการจับกุมผู้ต้องหาเบื้องต้นนะคะทั้งหมดสี่สิบหกรายนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีการนำมาขยายผลนะคะ ซึ่งก็จากการขยายผลเนี่ยค่ะก็ได้ทราบว่ามีอีกหลายคนมากๆเลยนะคะที่มีส่วนพัวพันกับคดีดังกล่าวนะคะซึ่งก็มีการสืบสวนกันอยู่เรื่อยๆนะคะ จน
นี่แหละนี่แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละมาเร็ว
จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยค่ะก็คือมีการออกหมายจับนะคะล่าสุดเนี่ยทั้งหมดเจ็ดรายด้วยกันนะคะก็คือเป็นบิ๊กนะคะซึ่งเป็น
แข่งเรามาแล้ว คู่แข่งเรามาแล้ว
หนึ่งในสี่พี่น้องตระกูลบอใบไม้นะคะแล้วก็พวกเนี่ยอีกหกรายอันนี้คือหมายจับล่าสุดนะคะ ในคดีมาเก๊าแปดแปดแปดค่ะเดี๋ยวต้องมารอดูนะคะว่าหลังจากที่ดิวเนี่ยให้ข้อมูลเพิ่มเติมในคดีดังกล่าวนะคะจะมีการออกหมายจับใครเพิ่มอีกหรือเปล่าค่ะ
ครับตอนนี้นะครับ ประมาณ
เนี่ยค่ะก็คือมีพี่ๆสื่อนะคะรออยู่ด้านในแบบเยอะมากนะคะนี่ แล้วก็มีทีมสื่อรออยู่ด้านนอกนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยก็มารออยู่แล้วเช่นเดียวกันนะคะ
หนักแล้วเนี่ยหนักใจ
คดีนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นลักษณะ เมื่อเดือนที่แล้ว ตอนนี้ ก็ได้ทำการสัมภาษณ์ ตั้งแต่เก้าโมงนะครับจนตอนนี้แปดนาฬิกา ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับน่าจะ ครับเราจะได้นางสาวดิวอริสราครับ คาดว่า จะไปแล้วครับ
รถคันดำ
แต่ว่า
ย้อนไปในคดี
คันนี้ไหมคะพี่ชาย
น่าจะมั้ง
อืม
ที่ ดิวอริสราได้โพสต์ เจ้าที่เจ้าที่ไซเบอร์ก็ได้ ติดตาม ควบคุมตัว ผู้ต้องหาไว้หนึ่งรายนะครับซึ่งถูกขังอยู่
คันแรกหรือคันหลัง
นะคะก็ มาแล้วนะคะ
รถทะเบียน
พี่มาดเล็กขอไปด้วยนะครับ
ขอโทษนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะดิวอริสราเนี่ยก็เดินทางมาถึงที่สอทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โทษครับ ก่อนหรือยังไงฮะ
เดี๋ยวดิวเข้าไปให้
โอเคครับ
แต่วันนี้มันเป็นการให้ปากคำก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็
เดี๋ยวให้ ดิวโอเคไหมคะดิว
โอ๊ยไม่ต้องเบอร์นี้กันเลยเหรอ
ไม่ก็เธอมาวันนี้เธอมาให้ปากคำเธอสวยๆยิ้มยิ้มยิ้ม
โอ้ยระวังทุกคนใจเย็นก่อนอย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเบียดใจเย็น
ดิวโอเคไหมดิวโอเคไหมโอเคนะ
คุณดิวเครียดไหมครับกังวลใจอะไรไหมครับ พี่ดิวพี่น้องทั้งสามคนนี่โดนจับคนหนึ่งอีกสามคนพี่ดิวว่ายังไงฮะ ยังไม่ต้องรู้ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ก็คือเป็นการให้ปากคำต่อจากที่ที่ไต้หวันไปแล้วใช่ไหมครับคุณดิว
อ่ะ ค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะคือดิวนะคะก็ได้เดินเข้าไปด้านในแล้วนะคะเดี๋ยวดิวเนี่ย จะขอเข้าไปพบกับเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะแล้วก็ถึงจะออกมาให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อนะคะโดยพี่ดิวเนี่ยก็ได้ลงรถมาด้วยค่ะด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะคะวันนี้นะคะรู้สึกว่าดิวไม่มีอาการเครียดที่จะเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมในคดีมาเก๊าแปดแปดวันนี้นะคะ ก็ถ้าใครหลายคนนะคะได้ติดตามในไลฟ์นะคะก็จะเห็นเลยว่าเมื่อสักครู่นะคะดิวเนี่ยลงจากรถมานะคะด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มนะคะแจ่มใสเลยนะคะไม่มีความเครียดนะคะหรือว่า สีหน้าที่วิตกกังวลนะคะในการเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะกับตำรวจในคดีมาเก๊าแปดแปดครั้งนี้นะคะ ก็เดี๋ยวหลังจากที่ดิว ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่เสร็จแล้วเนี่ยค่ะก็จะลงมาให้พี่ๆสื่อเนี่ยได้สัมภาษณ์นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเล่าอีกสักนิดหนึ่งนะคะก็คือวันนี้นะคะดิวนะคะก็จะเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะในคดีมาเก๊าแปดแปดแปดนะหลังจากที่เธอเนี่ยได้ออกมาแชร์นะคะ เว็บพนันดังกล่าวนะคะก็คือมาเก๊าแปดแปดเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานั่นเองนะคะเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้นำกำลังนะคะบุกทลายเว็บพนันดังกล่าวนะคะแล้วก็สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด สี่สิบหก รายเบื้องต้นนะคะเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นมีการขยายผลนะคะจับกุมเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ จนสามารถที่จะ สืบสาวนะคะแล้วก็พบว่าเบนซ์เดมอนนะคะก็มีส่วนเกี่ยวกับเว็บพนันดังกล่าวนะคะก่อนที่เบนซ์เดมอนจะ ขอติดต่อเข้ามานะเพื่อที่จะมอบตัวเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะซึ่งตำรวจเองเนี่ยก็ได้นำกำลังไปคุมตัวเบนซ์เดมอนนะคะถึงสนามบินกันเลยทีเดียวนะคะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเบนซ์เนี่ยเขาได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ โดยตำรวจได้แจ้งทั้งหมดสองข้อกล่าวหาด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของร่วมกันฟอกเงินนะคะแล้วก็ร่วมกันจัดให้มีการเล่นเว็บพนันออนไลน์นั่นเองค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะผู้ที่ผู้ต้องหาที่ถูกหมายจับนะคะถูกออกหมายจับในเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับล่าสุดของคดีมาเก๊าแปดแปดนะคะก็คือจะเป็นบิ๊กนะคะซึ่งเป็นน้องชายนะคะคนที่สามนะคะของตระกูลบอใบไม้นั่นเองค่ะ กับพวกอีกหกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามารอติดตามกันนะคะหลังจากที่ดิวเนี่ยค่ะให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจเสร็จแล้วนะคะก็คงจะลงมาให้สัมภาษณ์พี่ๆสื่อนะคะ ต่อนะคะว่า ได้ให้ปากคำเพิ่มเติมในเรื่องใดบ้างนะคะถ้าสามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะทางนี้เนี่ยดิวก็จะเข้ามาเซ็นนะคะเพื่อที่จะรับเป็นพยานในคดีมาเก๊าแปดแปดด้วยค่ะ ค่ะเดี๋ยวยังไงนะคะทางเราขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะเพราะว่าเนี่ยค่ะก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะคะคือสื่อเนี่ยมารอดิวนะคะเยอะมากจริงๆวันนี้นะคะก็เดี๋ยวจะยังไงนะคะรอให้เจ้าตัวเนี่ยลงมาให้สัมภาษณ์ด้วยตัวเองนะคะก็ขอให้ลูกเพจทุกคนนะคะยังติดตามอยู่ที่เพจอีจันของเราต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ